ญดาเคลียร์คัทข้อหาเล่นเลิฟซีนโป๊เปลือยจนกระทบภาพนางเอก ปรบมือดังๆให้กับสืบสันดานคอนเทนต์ออริจิไทยละครพรีเมียมดราม่าเรื่องแรกจาก Netflix ภายใต้ความร่วมมือกับกันตนาโมชั่นพิกเจอร์หลังปล่อยสตรีมเมื่อ สิบแปด กรกฎาคม ที่ผ่านมาเปิดตัวด้วยกระแสความแรงอันดับหนึ่งหมวดรายการทีวีในไทยและอันดับหนึ่งคอนเทนต์รายการทีวีไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ผู้ชมรับชมมากที่สุดกว่า แปด ประเทศ ได้แก่กาตาร์ บาฮามาส โดมินิกัน โปแลนด์ เวเนซุเอลา โรมาเนีย เคนยา มาเลเซีย และประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่าความเปรี้ยงปังนี้นั้นหนึ่งในเหตุผลหลักก็คือฝีมือการแสดงขององค์นักแสดงทุกคนในเรื่อง ที่ใส่เต็มแบบไม่มีใครยอมใคร โดยเฉพาะญดานรินยานางเอกของเรื่อง ที่ทุ่มสุดตัวโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนและซีนที่ต้องถอดเสื้อผ้าโป๊เปลือย จนหลายๆคนอดจะห่วงภาพลักษณ์นางเอกไม่ได้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ญดาออกปากเคลียร์ว่ามีที่เล่นเองเพียงแค่ซีนเดียวคือซีนที่ท่านเจ้าสัวเอาน้ำมาราดตัวแต่นอกนั้นเป็นการใช้สแตนด์อินทั้งสิ้น